หลอกคนดูว่าวันนี้จะทำโรตี ทำ biryani ซะได้ ตื่นเต้น แหม ทำเป็นไม่เคยทำ สวัสดีค่ะ คนที่บ้านอยากจะกิน biryani บอกว่าเอาแบบ layer นะ แม่หญิงเลยต้องจัด คือคราวที่แล้วจะทำเป็นแบบว่าง่ายๆบ้านๆหุงทีเดียวเสร็จเลยนะ แต่คราวนี้จะมีขั้นมีตอนนิดนึง ก่อนอื่นนะคะ จะพาไปแช่ข้าวก่อน ข้าวบาสมาติกนะคะ ยี่ห้อเดิม อินเดียนเกต จะใช้สัก สองถ้วยนะคะ เอาข้าวนี้นะคะ ไปแช่น้ำไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ใส่น้ำแล้วนะคะ แบบนี้ แช่ไว้เลย แช่ลืมไปเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะพาไปเจียวหอมค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ ซอยเป็นชิ้นบางๆ เราไปเจียวกันค่ะ กระทะก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะ ตะหลิวหาย เจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ ทำ veg biryani แน่นอน veg biryani ก็คือผักนะคะ ผักที่จะใช้ก็จะมี ดอกกระหล่ำนะคะ ถั่วแขก แครอท อันนี้คือปนีนะคะ ขอใส่นิดนึง จะเรียกว่า paneer biryani ก็ได้ค่ะ ผักนะคะ ใส่ในถ้วย แล้วเราจะมี ตัวหมักนะคะ มีโยเกิร์ต บริยานี่มาซาล่าสำเร็จรูปนะคะ ขิงกระเทียม บด พริกเขียว สองเม็ดก็พอเดี๋ยวเผ็ด พาไปหมักกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีมาซาล่า อุ้ยเรื่องเยอะค่ะ ใส่เกลือนะคะ บริยานี่มาซาล่า ขิงกระเทียม บด โยเกิร์ต ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยพอ พริกแดง ขมิ้น ยี่หร่า พริกก็หักใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใส่โยเกิร์ตอีกหน่อยก็ได้มันแห้งไป ต้องใส่อีกตัวหนึ่งดูสิ คุณแม่หญิงลืมไปได้ ลูกผักชี อืม เนาะ หน้าตีจริงๆเลย ลืมนู่นลืมนี่ มีความรู้สึกว่าบริยานี่มาซาล่าไม่พอใส่ไปหมดเลย อืม อ่ะ หมักพวกนางไว้ค่ะ แล้ว เดี๋ยวแม่หญิงจะพาไป ต้มข้าวนะคะ พวกนางนี้ก็หมักไว้เลย ปิดฝา ทำมาต้มข้าวนะคะ ตั้งน้ำใส่หม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ แล้วก็โรยเม็ดยี่หร่าลงไป มะนาว น้ำมะนาวนะคะ สักซีกหนึ่ง น้ำมัน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใบกระวาน แล้วก็ต้มจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง ข้าวที่เราแช่ไว้นะคะ ซาวให้สะอาด ใส่ไปในน้ำที่ต้มเดือดเลยค่ะ เราจะต้มข้าวให้เดือด ไม่ใช่ให้เดือด มันต้องเดือดอยู่แล้วแหละ เราจะต้มข้าวให้สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ข้าวก็สุกได้แล้วนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คยังไง ข้าวเกือบเกือบจะใสแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย แล้วไปกรองเอาน้ำออกค่ะ กรองน้ำออกให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาหมก biryani กันค่ะ ใช้หม้อแรงดันนะคะ ถ้าไม่มีก็หม้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็น เป็นหม้อนะคะ ไม่ใช่กระทะ เพราะเราจะต้องหมกในหม้อนั้นเลย เราจะไม่ไปไหนใส่คีลงไปนะคะ biryani ต้องใช้คี โอเค เม็ดยี่หร่าใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่ กะรัมมาซาล่าแบบยังไม่บด ก็คือคารากะรัมมาซาล่านะคะ อบเชย แบล็คคาร์ดามอน ลูกกระวานเขียว กานพลู โอเค ไม่มีลูกเกดนะคะ มีมะม่วงหิมพานต์ ใส่ลงไปค่ะ อุ๊ยกระเด็น กระเด็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หักหักแล้วใส่ลงไปค่ะ ทอด เสร็จแล้วตามด้วยผักที่เราหมกเอาไว้นะคะ ผักใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ คั่วผัก ที่เราหมักไว้นะคะ ผัดไปค่ะ ผัดพวกนางไป คั่วให้หอมเลยนะคะ ผักกับเครื่องเทศที่เราหมักกันไว้ หอมมากเลยอะ่ะ พอผัดได้ที่แล้วนะคะแม่หญิงจะเติม โยเกิร์ตลงไปอีกค่ะ น้ำนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ ต้มได้ที่แล้วนะคะ จะหรี่ไฟลง เพราะเราจะใส่ข้าวตอนนี้ค่ะ ใส่ลงไปสักครึ่งนะคะ มีเคาะ มีเคาะ เสร็จแล้ว โรยหอมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ แล้วก็ ผักชีหั่น เสร็จแล้วใส่ข้าวไปอีกชั้นหนึ่ง ข้าวที่เหลือนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ ใส่ สี ถ้าจะใส่ไอ้นี่ก็ได้นะคะ ซาฟรอน หญ้าฝรั่นนะคะ ที่เป็นสีแดงๆ แต่อันนี้ไม่มีก็เลยใส่สีผสมอาหารเอานะคะ เพื่อให้ biryani ของเรามีสีสัน แล้วก็ หอมเจียว ใส่ให้หมดเลยนะคะ ต้นหอมผักชี อีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ ปิดฝา ฝานะคะ เอาตัวนี้ออกนะคะ ไม่ใส่ ไม่ใส่นะคะ สำคัญมากเลย ห้ามใส่วิสเซิลนะคะ เอาออก ใช้แต่ฝาเปล่าๆนะคะ ปิดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟอ่อนอ่อนมากๆ อ่อนมากๆเลย สักประมาณ สิบนาที แล้วกลับมาเจอกันหลังจากสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ แม่หญิงจะเปลี่ยนหม้อค่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนหม้อ เปลี่ยนวิธี หุงข้าวนะคะ คือ เราจะ เอาไอ้ที่ตั้งเตาแก๊สเนี่ยออก แล้วใช้การนึ่งแทนนะคะ โดยแม่หญิงจะใช้กระทะนะคะ ตั้งน้ำร้อน กระทะ อีที่ต้มข้าวเมื่อกี้ค่ะ เอาเอาน้ำใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้ว เราจะเอาหม้อ ข้าวบริยานี่ของเราทั้งหม้อนะคะ วางลงไป เป็นการนึ่ง เพราะว่าเราตั้งแต่ไฟตั้งแต่เตาแก๊สอะถ้าเราตั้งไปสักครึ่งชั่วโมงอะมันต้องไหม้แน่นอน เราก็ใช้การนึ่งแบบนี้แทนนะคะ รับรองไม่ไหม้ค่ะ ก็จะนึ่งอย่างนี้นะคะ อีกประมาณสัก สามสิบ นาที ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วอีก สามสิบ นาทีเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลานะแล้วนะคะ ที่เรานึ่งข้าวกันมา เราก็จะมาเปิดหม้อกันแหละค่ะทีนี้ ตื่นเต้น แหม ทำเป็นไม่เคยทำไปได้เนาะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวบริยานี่ของเรา โกยสักเล็กน้อย ใส่จานกันดีกว่าเนาะก็จะเห็นข้าวที่ต่างสีกันนะคะ มีทั้งสีขาว สีน้ำตาล สีเหลือง อยู่ด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ paneer biryani อ่ะ ก็ veg biryani อ่ะแหละ แค่ใส่ปนีเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเอง ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานคู่กับไรต้านะคะ เซตของเขาก็คือข้าว biryani กับไรต้านะคะ โอเค หลอกคนดูว่าวันนี้จะทำโรตี ทำ biryani ซะได้ เราพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ